เหมือนเขามา เอ่อ อยู่เพื่อ เพื่อรอให้เจ้าของบ้านเดิมอะชำระหนี้ให้ เราก็แบบว่าไปประมูลถูกกฎหมาย ไปประมูลทรัพย์มาถูกกฎหมาย แต่คุณมาใช้สิทธิ์แบบ คุณเป็นเจ้าหนี้เขา แล้วคุณก็จะมาอยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกอะ เราต้องมาผ่อนแบงก์ให้คุณอยู่ฟรี ๆ สาม เดือน เราก็เลยไม่โอเค คือเราอะเป็นบ้านหลังข้าง ๆ อะค่ะ ที่ ที่ประกาศขายทอดตลาดของกรมบังคับคดี เราก็เลยเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยมันอยู่ติดกับบ้านเราเนาะ แล้วเราก็เลย เราก็เลยไป เอ่อ ซื้อมาจากกรมบังคับคดีนะคะ อ่า ณ วันที่เราซื้ออะค่ะ คือวันที่เราไปประมูลได้อะ เราอะได้มีการไปกดกริ่งเรียกคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยออกมา เพื่อว่าถามว่า เออ เนี่ย คุณ คุณเป็นใครเหรอ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย รือ คือเราเคยเจอเจ้าของบ้านมาแล้ว คือว่า ว่า ว่าเขาเป็นคนผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้คนที่มาอยู่คือเป็นผู้หญิง เราก็เลยถามเขาว่า เขาอะมี มีสิทธิ์อะไรเหรอที่มาอยู่ เขาเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าเขาอะเป็นเจ้าหนี้ของเจ้าของบ้านเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขามา เอ่อ อยู่เพื่อ เพื่อรอให้เจ้าของบ้านเดิมอะชำระหนี้ให้ ประมาณนั้นนะคะ เราก็เลยบอกว่า โอเค ถ้างั้นน่ะ ก็คือเราอะ เราซื้อบ้านหลังเนี้ยไปยกป้ายประมูลบังคับ จากบังคับคดีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากอยู่ต่อก็อยู่ได้ แต่แค่คุณน่ะ คือต้องอะเหมือนจ่ายค่าเช่าเราด้วย เพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องกู้แบงก์ เราก็ต้องเสียเงินดอกเบี้ยให้แบงก์ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า โอเค อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะขออยู่ต่อสัก สาม เดือน อะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนกำลังเรโนเวตบ้านใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยู่ ขอ ขออยู่ต่อ แต่รอให้คุณได้กรรมสิทธิ์จริง ๆ ก่อน ก็คือให้เราโอนจากที่ดินก่อน อะไรเงี้ย โอน โอนเข้าแบงก์เป็นชื่อหลังโฉนดเป็นของเรา อะไรเงี้ย เราก็โอเคไม่มีปัญหา เพราะว่าเหมือนเราคุยกันได้ อะไรเงี้ย เราก็ เออ เราก็แฟร์ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคุณ ถ้าเกิดคุณแบบขอ อะไรเงี้ย เราก็โอเค พอ ณ วันที่เรา โอน โอน โอนเสร็จปุ๊บเนาะ เราก็โทรหาเขา ณ วันที่เราอยู่ที่ที่ดินเลยนะว่า เออ เนี่ยเรามาโอนแล้ว อะไรเงี้ย เออ คุณจะมาทำสัญญาให้กับเราวันไหน เช่าบ้านกี่เดือน หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ มาตกลงกัน เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาขอระยะเวลาก่อน เราก็ อ๋อ ได้ ขอระยะเวลากี่เดือนก็ได้ แต่คุณมาทำสัญญาเช่ากับเรา เขาบอกว่าไม่ใช่ เขาจะขอระยะเวลา คือขออยู่ต่ออีก สาม เดือน โดยที่จะไม่ได้จ่ายค่าเช่า ก็คืออยู่ขอฟรี ๆ สาม เดือน เราก็ โอ้ ไม่โอเคอะ เพราะว่ายังไงพอวัน วันที่เราจำนองแบงก์เสร็จ ยังไงแบงก์ก็ต้องคิดดอกเบี้ยเราแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้อง เราก็ต้องเสียเงินจ่ายค่าดอกเบี้ยทุกเดือน อะไรเงี้ย ถ้าจะมาอยู่ต่ออีก สาม เดือน เรา คุณ เราต้องมาผ่อนแบงก์ให้คุณอยู่ฟรี ๆ สาม เดือน เราก็เลยไม่โอเค เขาก็เลยไปมอบตัวไปขอประกันตัวที่ศาลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเขาก็แถลงต่อศาลนะคะว่าเขาอะ เอ่อเป็น เป็นเจ้าหนี้เจ้าหนี้ของเจ้าของบ้านเดิมจริงอะไรเงี้ยเขาเขามีความจำเป็นจะต้องขออาศัยอยู่แล้วก็ขอเพื่อเก็บของขอระยะเวลาอีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยในการเก็บของอะไรเงี้ยซึ่งเราอะได้ผ่อนกับแบงก์มาแล้วก่อนหน้านี้คือสองเดือนแล้วแล้วถ้าเขาจะอยู่ต่ออีกสามเดือนอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่แบบเราจะต้องมาเสียเงินผ่อนให้คุณอีกสามเดือนนะวันนี้ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยไปไปไปเขียนคำร้องต่อศาลว่าขอขอให้ศาลน่ะพิจารณาย่นระยะเวลา อ่าการที่เขาให้อยู่บ้านเราอ่ะเหลือแค่สิบห้าวันได้ไหมอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอศาลพิจารณาอีกทีก็คือเดี๋ยวต้องโทรไปถามศาลอีกทีนึงว่าศาลจะพิจารณายังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เขียนไปในนั้นว่าคือเขาอ่ะ เอ่อไม่ได้มีไม่ได้เดือดร้อนในที่อยู่อาศัยอ่ะคือเขาไม่ได้แบบว่า เอ่อไม่ได้เป็นคนที่แบบ สิ้นไม้ลายไม้ตอกสิ้นลายไม้ตอกเนาะที่จะแบบหาที่อยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาโดยจากโปรไฟล์เขาแล้วเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านเป็นแบบ เอ่อตัวแทนซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อะไรเงี้ยซึ่งเขามีความสามารถในการที่จะหาที่อยู่ใหม่ได้เร็วกว่าอย่างเงี้ย ค่ะก็เลยก็เลยแบบไปขอร้องต่อศาลประมาณนี้ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ